เวฟ 110i ไฟหน้า LED คันนี้ใส่สเตอร์เล็กสุดเลยนะครับ 420 28 ฟันนะครับ สวิงอาร์ม แบบอลูมิเนียมเลยนะครับ คันนี้ใส่สเตอร์เล็กมากเลยนะครับ เล็กสุดได้ประมาณนี้นะครับ เล็กกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่ามันติดน็อตแล้วนะครับ เล็กกว่านี้จะติดน็อตแล้ว ถ้าจะใส่เล็กกว่านี้ก็คือจะเป็นดุมย่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูสเตอร์เล็กสุดนะครับ ที่รถสามารถใส่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นของเวฟ 110i นะครับ ไฟหน้า LED นะครับ ปกติถ้าเป็นดุมปกติที่ดุมติดล้อมานะครับ ดุมติดล้อมาเนี่ย มันจะใส่ถ้า ปกติเนี่ยก็ใส่ 30 นี้ก็คือว่าสุดแล้วนะครับ 30 นี้ก็คือว่า ติดขอบแล้วนะครับ ขอบเนี่ยโซ่มันจะมาเกยขอบแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใส่ให้มันเล็กลงไปอีกนะครับ มันก็จะมีเบอร์ 28 นะครับ นี่จะเป็นไซส์เบอร์ 28 ฟันนะครับ เบอร์ 28 เนี่ย เวลาที่เราใส่เนี่ย เราต้องเจียตรงนี้ออกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะติดนะครับ มันจะติดเสา น็อตตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เจียออกเนี่ย โซ่มันจะเกยอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยโซ่มันจะมาเกยอยู่ตรงนี้ เราต้องเจียออกนะครับ เจียบ่าตรงนี้ออกนะครับ ถ้าเราจะใส่สเตอร์เบอร์ 28 เนี่ยต้องเจียบ่าตรงนี้ออกนะครับ เจียออกเยอะๆเลยนะครับ ถ้าเราไม่เจียเนี่ย เวลาโซ่วิ่งผ่านเนี่ย มันจะมาเกยนะครับ มันจะเกยตรงนี้เลย นะครับ มันจะมาเกยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเบอร์ต่ำสุดแล้วนะครับ ที่สามารถใส่ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้มันเล็กกว่านี้ก็คือต้องใส่ดุมย่อนะครับ ต้องใส่ดุมย่อ อันนี้จะเป็นดุมปกตินะครับ ดุมปกติไซส์ปกติก็ จะใส่ได้อยู่ที่ เบอร์ 28 นะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ก็คือว่าติดน็อตแล้วนะครับน็อต อีกอย่างหนึ่งกรณีที่เราใส่น็อตเข้าไปนะครับ มันจะมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าโซ่สเตอร์เบอร์เล็กเนี่ย ใส่น็อตเข้าไปเนี่ยโซ่มันจะวิ่งมาเกยแน่นอนนะครับเนี่ยครับมันจะวิ่งมาเกย โซ่มาเกยกับน็อตนะครับน็อตตัวนี้แล้วมันก็จะใส่ไม่ได้ เราจะใส่น็อตธรรมดานะครับน็อตตัวนี้มันมีปีกอยู่ มันมีปีกตรงนี้นะครับ เวลาที่ โซ่มาถึงเนี่ยมันจะติดปีกตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่น็อตธรรมดาน็อตทั่วไป ใส่น็อตตัวนี้ก็คงได้อยู่นะครับน็อตตัวนี้มันจะ ไม่มีปีกนะครับ ถ้าเราจะใส่เบอร์เล็กสุดเนี่ย ต้องปรับแต่งนิดนึงนะครับ น็อตก็ต้องใช้เปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ ต่ำสุดเลยนะครับเบอร์ 28 นะครับเบอร์ 28 ถ้าเพื่อนๆใช้เบอร์เล็กกว่านี้อีกนะครับก็แนะนำมาได้นะครับว่าเพื่อนๆทำยังไงนะครับ อันนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสิครับ โซ่มันแทบจะติดน็อตเลยนะครับ สเตอร์เบอร์28นะครับ เล็กมากเลย